สวัสดีค่ะ มาเจอกับช่องพี่แสงแสงสาวโคราชนะคะ วันนี้พี่แสงก็มาปลูกสับปะรดสีค่ะ วันนี้พี่แสงจะ มาจัดช่อ เล่นระดับค่ะนะคะ อันนี้ แล้วพี่แสงก็จะมาตัดกิ่งแห้งออกก่อนนะคะ เราก็มาแต่งกิ่งต้นก่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ใบไหนที่แห้งเหี่ยวเราก็ตัดทิ้งค่ะ เราก็ตัดทิ้งนะคะ แห้งเหี่ยวแบบนี้เราก็ตัดทิ้งเลย ตรงข้างล่างนะคะ ข้างล่างทั้งหมดเลยนะคะ เราก็จะต้องดูทุกต้นเลยนะคะ อันไหนที่แห้งเราก็ เอาออกค่ะ เอาออกค่ะ เอาออกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เละ ข้างล่างนะคะ ข้างล่างนะคะ เราก็พยายามที่จะ แต่งกิ่งเขาใบไหนเหี่ยวเราก็เอาออกค่ะ นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ กับ ที่ใส่ของเราเป็นสีขาวนะคะ กระบะค่ะ กระบะสีขาว เราก็จะมาเล่นระดับกันก่อนค่ะ เราก็เอากากมะพร้าวนะคะ ที่แช่น้ำแล้วนะคะ มา โรยข้างล่างก่อน แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปข้างล่างด้วยค่ะ เป็นปุ๋ยเม็ดนะคะ เราก็มาจัดกันเลย จัดเรียงนะคะ จะมีต้นใหญ่อยู่3กอค่ะ 3กอนะคะ ต้นใหญ่มี3กอ เราก็จะมาเล่นระดับกันค่ะ ใน กระถางนะคะ อันนี้เป็นสีออกแดง ส้มแดงค่ะ ส้มแดง ส้มแดงนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ เราก็ตั้งค่ะ พยายามจัดค่ะ พี่แสงก็พยายามจัดให้ออกมาดูดีนะคะ เพื่อนๆรอดูนะว่าค่ะ ว่าพี่แสงจะจัดได้ประมาณไหนนะคะ มาดูกันว่า จะได้รูปออกมาเป็นยังไงนะคะ มาดูกันลุ้นกันนะคะ ช่วยพี่แสงลุ้นว่า พี่แสงจะ ทำยังไง สับปะรดสีนะคะ จะมี สีสันที่หลากหลาย สดใสตั้งแต่สีแดงชมพูส้มเหลืองนะคะ อันนี้ก็ไล่ใบไปเลยนะคะ ไปจนถึงเขียวและม่วงนะคะ สีม่วงก็มีค่ะ เดี๋ยววันหลังพี่แสงจะมาทำสีม่วงนะคะ แต่ละพันธุ์มีการผสมสีที่แตกต่างกันนะคะ ทำให้ดูน่าสนใจสะดุดตาโดยเฉพาะเมื่อตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอสีของใบก็ยิ่งโดดเด่นและมีความ คมชัดค่ะ ลักษณะใบนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ใบของสับปะรดสีจะมีรูปทรงที่หลากหลาย เช่น รูปแฉก เป็นรูปแฉกๆนะคะ แล้วก็เป็นรูปแถบหรือใบที่มีขอบเป็นหยักนะคะ เป็นหยักๆก็แบบว่าถ้าเราโดนก็ คันเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ อาจจะมีเป็นบาดเราได้ต้องระวังด้วยนะคะ พี่แสงก็จะไม่ให้โดนค่ะ เราก็จะไม่ไปโดนส่วนนั้น นะคะ แล้วก็ จะเป็นหยักๆทำให้ดูแปลกตานะคะ และมีความสวยงามเฉพาะตัวด้วยนะคะ อีกทั้งใบของสับปะรดสี ที่ สับปะรดสียังมักจะเรียงตัวกันเป็นชั้นๆนะคะ หรือเป็นวงกลมค่ะ ถ้าแบบยาวเขาก็จะเป็นชั้นๆๆๆนะคะ ถ้าเป็นวงกลมก็จะ กลีบกลมๆนะคะ ก็จะแบบว่าบานบานสวยงามเลยล่ะค่ะ ถ้าเป็นวงกลมนะคะ ซึ่งเป็นความสวยงาม ให้กับต้นนะคะ แต่ละต้นจะมีลักษณะสวยงามแตกต่างกันค่ะ การจัดวางตัวของใบและดอกนะคะ นอกจากใบที่สวยงามแล้ว ดอกของสับปะรดสีก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ คนหลงไหลนะคะ ดอกของมันมักจะ มีสีสันตัดกับสีของใบอย่างชัดเจนนะคะ ทำให้ดูโดดเด่นและ มีเสน่ห์เฉพาะตัวค่ะ แต่ตรงเนี้ย ยังไม่มีดอกนะคะ เพราะเพิ่ง เริ่มปลูกยังไม่มี แต่มีอยู่ต้นหนึ่งที่พี่แสงกำลังลุ้นดอก ของสับปะรดสีอยู่นะคะ ที่พี่แสงเคยให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ แล้วความเป็นธรรมชาติ ความสดชื่น สับปะรดสีเป็นพืชที่ สามารถปลูกได้ทั้งในบ้านและนอกบ้าน มันช่วยเพิ่มความสดชื่นนะคะ และสีสันให้กับสถานที่ที่ปลูก นอกจากนี้ความทนทานต่อสภาพแวดล้อม ที่หลากหลาย ทำให้สามารถเจริญเติบโตได้ดี ในหลายสภาพอากาศนะคะ ทำให้ดูสวยงามอยู่เสมอค่ะ ความหลากหลายของสายพันธุ์นะคะ สับปะรดสีมีหลากหลายสายพันธุ์ที่มีลักษณะแตกต่างกัน ออกไปนะคะ ซึ่งช่วยให้ผู้ปลูกนะคะ สามารถเลือกสายพันธุ์ที่ชอบ และเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมได้ เป็นการเพิ่มความสนุกในการดูแลและตกแต่งสวนค่ะ ก็พี่แสงก็กำลังเนี่ยค่ะกำลัง ดีไซน์นะคะ ดีไซน์ให้ออกมาอีกรูปแบบนึงค่ะ อันนี้จะออกเป็นสีแดงนะคะ แดงส้มออกเหลืองนะคะ แล้วพี่แสงก็จะ นี่ค่ะ มาดูกันค่ะ พี่แสงเสร็จแล้วนะคะ นี่ พี่แสงจะเสริมด้วยดอกเล็กๆ อันเล็กๆนะคะ ช่อเล็กๆค่ะ คลิปนี้พี่แสงขอฝากด้วยนะคะ สับปะรดสีสวยๆของพี่แสงค่ะ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่แสงด้วยนะคะ แล้วพี่แสงจะหาสับปะรดสีสวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ